จะมีจริงไหมสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดในอัปเดตรอบนี้ หลังจากที่อัปเดตมาเกือบสัปดาห์นะคะ เรามีการเปิดสัตว์เลี้ยงจากไข่ใบที่ดีที่สุดมาเกือบล้านใบแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเรายังไม่เคยได้สัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดที่เขาว่ากันเลยค่ะ ไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า วันนี้เราก็เลยจะไปตามหาเขาดูค่ะ หลังจากที่เราไปตะลุย Trading Plaza มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าลืมอัดให้ทุกคนดูนะ เราก็ไปได้สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าอิมนั่นเองนะ เจ้าอิมตัวนี้นะคะเป็น Superior Rainbow ค่ะทุกคน พลังอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน นะคะ ตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดของเราแล้วนะ แต่ว่ามันมีตัวที่ดีที่สุดกว่านี้อีกค่ะ นั่นก็คือเจ้าอิมที่เป็น Shiny Rainbow นั่นเองค่ะ แต่เราก็ยังไม่เคยตามหาเขานะคะ ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า เพราะว่าล้านตัวที่เราเปิดออกมาเนี่ยยังไม่เคยมี Shiny สักตัวเลยค่ะ เราก็เลยไปแอบซื้อสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งมานะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขามีจริงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเจ้าอิม Shiny นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะทุกคน พลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ซึ่งพลังใกล้เคียงกับเจ้า Witch Cat เลยนะ ที่เป็นสีทองเลยนะคะ ถ้าเจ้าอิมเป็น Shiny เนี่ย พลังน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งล้านเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะไปตามหาเขาดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่ แรงแค่ไหนนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะ เราได้มาในราคา สี่แสนเก้าหมื่น ค่ะทุกคน เป็นโชคดีของเรามากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะไปตามหาเขากันนะคะ ไปที่ Trading Plaza กันเลย ไปแล้ว หวัดดีน้องแมว เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาใช้บริการ Trading Terminal กันค่ะ เอาล่ะนะคะ วิธีการตามหาเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเพียงแค่เรา search ชื่อเขาเข้าไป แล้วก็เลือกนะคะว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง Golden Rainbow หรือว่า Shiny ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะได้สัตว์เลี้ยง Rainbow Shiny ก็แค่คลิกทั้งสองอันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะสามารถ search หาสัตว์เลี้ยงตัวที่เราต้องการได้แล้ว โอ้โห ทุกคนคะ นี่เลยนะคะ เจ้าอิมค่ะ ที่เป็น Rainbow Shiny พลังของเขาเนี่ยเกือบล้านจริงๆด้วยนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสามพัน ค่ะทุกคน แต่จะมีคนขายหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ มีเจ้าตัวนี้แค่ เก้าสิบเอ็ด ตัวเท่านั้นค่ะ มันจะน้อยอะไรขนาดนี้คะเนี่ย ราคาขายนะคะ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเลยค่ะ สุดยอด เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีคนขายหรือเปล่า เอานี่ไงคะ ไม่มีคนขายเลยสักตัวค่ะ โอ้โห เพราะว่าหายากมากๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาล่ะ เราลองลดมา ให้เป็นสัตว์เลี้ยงสีทองดูบ้างนะคะ โห สัตว์เลี้ยงสีทองเนี่ยพลังก็สูงมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะคะทุกคน มีแค่ เจ็ดสิบสอง ตัวเท่านั้น ถ้ามีแค่ เจ็ดสิบสอง ตัวแล้วถ้าเขาขายทั้งหมดนะคะ ก็จะสามารถทำเป็น Rainbow Shiny ได้แค่ เจ็ด ตัวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเราสะสมได้ถึง สิบ ตัว ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะทุกคนไปดูก่อนนะคะ ว่าจะมีคนขายไหม อ้าว ไม่มีคนขายอีกแล้วค่ะ น่าเสียดายจัง และถ้าเป็น Shiny ธรรมดาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ มีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าตัวค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าจะมีคนขายหรือเปล่า ว้าว แต่ว่าถ้าเราจะเอามารวมเป็นสัตว์เลี้ยง rainbow เนี่ย จะต้องใช้เกือบ หนึ่งร้อย ตัวเลยทีเดียวนะ ต้นทุนก็เกือบ สิบ ล้านเนี่ย มาถึงที่ตลาดที่เขาขายกันแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วค่ะ โอ้โห นี่เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่ะทุกคน ถ้าเราต้องรวมให้ได้ร้อยตัวเนี่ย มีเราต้องใช้ตั้ง สิบห้า ล้านแน่ เหมือนจะไม่คุ้มนะคะ ไปซื้อตัวที่เป็น golden แล้วยังดีกว่าซะอีก แต่เขาไม่มีขายแล้วนี่สิคะ แต่อาจจะต้องรอจังหวะให้นานกว่านี้สักหน่อย เอาละค่ะทุกคน เรามาอวดน้องอิมที่เราซื้อมากันเลยดีกว่านะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง rainbow ธรรมดานะคะ แต่ว่าเขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนชอบไหม นี่เลยค่ะ มีออร่าสีดำๆออกมาด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็อยากได้ shiny มากกว่านะคะ แต่ราคาแรงมากๆ เอาละค่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คิดว่าพลังเนี่ยเฉียดล้านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Broomstick Corgi นั่นเองค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ และก็มีหลายตัวด้วยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ค่ะ เอาละค่ะ เราจะไปตามหาเขากันนะคะ มาดูพลังของเขากันเลยดีกว่านะ พลังของเขานะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลยค่ะทุกคน สูงกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูตัว golden ก่อนแล้วกันนะ มีคนเปิดได้ที่ สามพัน กว่าตัวแล้วนะคะ มาถึงที่ตลาดที่เขาขายกันแล้วนะคะ เย้ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาขายกันที่ตรงไหน อู้ เจอแล้วเจอแล้ว โนนเลยนะคะ มี shiny บ้างไหม ขอเข้าไปใกล้ๆนะคะ โอ้ เป็นแค่ rainbow ธรรมดาค่ะ ขายตัวละ สองหมื่น นะคะทุกคน อืม โอ้โห ตรงนี้มีเจ้าอิมอยู่ด้วยนะคะ โห ขายกันอยู่ที่ หกแสน แน่ อ่า เจอแล้วค่ะทุกคนนี่เลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ราคากลางอยู่ที่ประมาณ แปดแสน เท่านั้นนะคะ แต่ว่าคนนี้เขาขายกันถึง หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านเลยค่ะ แต่พลังสูงมากอะอยากได้ ราคาแอบแรงมากเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ตัวนี้ราคาแพงเกินรับได้นะ ขอเป็นตัว shiny golden แล้วกันนะ โอ้ น่าเสียดายจังค่ะ ไม่มีคนขายเลยนะคะ มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าตัวเนี่ย สงสัยทุกคนคิดเหมือนกันว่าต้องเก็บไว้ค่ะ น่าเสียดายมาก เดี๋ยวเราไปดูอีกบูธหนึ่งหน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อเขาขายราคาดีๆค่ะ ถ้าสัก แปดแสน เนี่ย เราก็อยากจะซื้อไว้เหมือนกันนะ โอ้ เจอแต่บูธนี้ค่ะทุกคน วนมาที่เดิมหลายรอบแล้ว น่าเสียดายจังเลย แต่อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้คนเล่นน้อยด้วยมั้งคะ ก็เลยอาจจะทำให้คนที่มาขายน้อยเหมือนกัน หวังว่าเราจะโชคดีได้เจอนะ ว้าว อู้ ขายราคา แปดแสน ทุกคน อยากได้แล้วเนี่ย ราคาดีมากๆนะคะ ตอนนี้เรามีเจมอยู่แค่ สองแสน เท่านั้นนะ สงสัยจะต้องหาเจมเพิ่มแล้วค่ะ เอาล่ะ เอาไงดี เอาไงดี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขาย Exclusive Egg กันดูแล้วกันนะคะ หวังว่าจะไม่มีใครมาซื้อก่อนหน้าเรานะอ่ะเอาไปประมูลเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะเปิดราคาถูกๆแล้วกันนะคะที่ หนึ่งจุดสอง ล้านกำลังจะขึ้นประมูลแล้วค่ะ เย่เย่เย่มาแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านนะคะ มาดูนะว่าจะมีใครให้ราคานี้หรือเปล่า โอ้อยากได้มากๆ เย้ มีคนมาซื้อแล้วค่ะ หนึ่งจุดสอง ล้าน จะมีใคร bid เพิ่มหรือเปล่า bid เยอะๆหน่อยนะ เราอยากได้ gem เยอะๆเลยเอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ ราคากลางของเขานะคะ ขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะ ถ้าเราได้ราคาแค่ หนึ่งจุดสอง เนี่ย แสดงว่าเราขาดทุนแน่ๆเลยค่ะ จะมีใครให้ราคาเพิ่มอีกไหม สิบห้า วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ อู้ มีคนให้ราคาเพิ่มมาอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ค่ะ มาดูจะมีใครบิดสู้ไหม อีกแค่ สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้เขาได้ไททานิกเถอะ เย้ เรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มี gem แล้วค่ะ รีบไปกันเลยดีกว่า ซื้อน้องเขากันเลยนะคะ ว้าว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วค่ะทุกคน ตามที่เราต้องการเลยนะ ไหนแอบมาดูซิ นี่เลยค่ะ น้องหมา Broomstick Corgi นะคะ Superior Rainbow Shiny ค่ะ พลังสูงมาก เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลยค่ะ สุดยอด มาแอบดูเขาหน่อย โอ้โห น้องเป็น shiny นะคะ แล้วก็ขี่ไม้กวาดอยู่เลยค่ะ น่ารักมากๆ ได้มาในราคา แปดแสน ใกล้เคียงกับราคาปกติเลยนะ สุดยอดค่ะ ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะทุกคน <laughs> เอาล่ะ เราไปลองใช้น้องเขาดูหน่อยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะ เรามีสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดเนี่ย อยู่ที่ แปดแสนนิดๆ ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดอยู่ที่ เก้าแสนนิดๆแบบนี้ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะฟาร์มได้เก่งแค่ไหน ไปกันเลยทุกคน โอ้ ดูสิคะทุกคนตัวเลขวิ่งได้เร็วมากขึ้นนะ ขนาดที่เรายังไม่ได้บูสต์เลยนะคะ ได้เยอะมากๆ ได้เยอะมากๆนะ รวดเร็วมากๆเลยค่ะ โอเค โอเค สัตว์เลี้ยงมีพลังเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้สัตว์เลี้ยงตัวที่เป็น Exclusive นะคะ แล้วก็เป็นตัวใหญ่นะคะทุกคน ส่วนตัวที่เป็น Exclusive กับตัวใหญ่เนี่ย สามารถที่จะยืมพลังน้อง Broomstick ตัวนี้นะคะ ไปใช้ได้เลย ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย จะแข็งแรงกว่าสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดของเราตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Exclusive นะคะ จะมีพลังสูงสุดเทียบเท่ากับสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน แบบนี้เราน่าจะมีความหวังในการตามหาสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุด อย่างเช่นเจ้าอิมที่เป็น shiny แล้วด้วยนะคะ แต่อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นความโชคดีของเรานั่นเองค่ะ สัตว์เลี้ยงหนึ่งล้านตัวที่เราได้มาเนี่ย ที่ไม่มีเจ้าอิม shiny เลยสักตัวเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะโชคเรานั่นเองค่ะ ถ้ารอบนี้เรายังไม่ได้เจ้าอิม shiny นะ เราอาจจะต้องไปเพิ่มโชคตัวเองนิดนึง งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย